ผมติดไว้ว่า อยากให้ลองใช้ Bing ควบคู่ไปด้วยเพราะอะไรก็คือ Bing เนี่ย คุณจะใช้ Chat GPT เวอร์ชัน4 ได้ฟรีนะฮะ ก็คือ Copilot นั่นเองฮะโดยการใช้งานนะ เข้าไปที่เว็บนี้นะครับ bing.com กด enter นะครับ กด enter ปุ๊บ เมื่อเราเข้ามาใน Bing นะฮะมันจะขึ้นตรงนี้มาเห็นไหมครับ แล้วมันจะมีเครื่องหมายเนี้ย อยู่นะฮะแต่คุณจะเข้ามาในนี้ได้เนี่ย แนะนำว่าถ้าเข้ามาใช้ผลิตภัณฑ์ของ Microsoft จะเป็น Outlook จะเป็นอะไรเนี่ย เข้า Outlook เข้า Hotmail อะไรไว้ก่อน แล้วก็ sign in ไว้นะครับ sign in ไว้ด้วยบัญชี Microsoft ของคุณเนี่ยนะครับ มันก็จะจำการล็อกอินของคุณไว้ใช้งานอัตโนมัตินะครับ ฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ย Bing Search เนี่ยเปลี่ยนไปละนะการค้นข้อมูลใน Bing ตอนนี้กลายเป็นการใช้ Copilot ละ ฉะนั้นเราลองเอาคำถามนะครับ ที่เราใช้กับ อย่าง ChatGPT อะไรต่างๆเนี่ยลองมาถามใน Bing แล้ว ที่ผมอยากให้ใช้ Bing เพราะว่า มันจะช่วยหลายท่านได้โดยเฉพาะว่า สิ่งที่ ChatGPT เวอร์ชันฟรีให้ไม่ได้คือมันจะไม่ แนบลิงก์ที่เกี่ยวข้องให้เรานะฮะแต่ถ้าเราไปใช้ผ่าน Bing เนี่ย เดี๋ยวมาดูว่า มันจะ มีอะไรให้เราว้าวบ้างนะฮะ อ่ะผมถามเลยก็ได้นะครับ ถามว่า แนะนำ เทคนิค การใช้ Generative AI ผมถามแค่นี้นะ เอาสั้นๆเลยแล้วกด enter ปึ๊บเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการถามจาก Bing ธรรมดาเนาะ แต่เห็นไหมครับ การแสดงผลของ Bing ในส่วนเนี้ยที่มันมีข้อมูลมีภาพประกอบแล้วมี1 2 3 3อะไรเงี้ย ตรงเนี้ยเป็นความสามารถของ Copilot ละ เราสามารถที่จะถามต่อได้เห็นไหมครับ ว่ามันให้เลือกโดยว่า ให้โชว์ข้อมูลเพิ่มซิอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ทีเนี้ย ถ้าอยากใช้ Copilot ตรงๆเนี่ย เมื่อเรา search ตรงนี้แล้วให้กดตรงนี้ครับ กดคำว่า Copilot นะครับ กดเลย ปึ๊บแล้วมาดูครับสิ่งที่เราถามเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับ จาก Bing อ่ะแล้วเรามากดเครื่องหมาย Copilot ปุ๊บ มันคือ ChatGPT นะครับ เอาจริงมันคือ ChatGPT เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือ Microsoft เอา OpenAI มาผนวกในผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ แล้วก็rebrand เป็น Microsoft Copilot นะ สิ่งที่แตกต่าง ที่อยากให้มาใช้ Copilot กันเยอะๆ เพราะว่าหนึ่งมันฟรีนะครับ เพียงคุณมีบัญชี Microsoft พอมันฟรีแล้วปุ๊บเนี่ย สังเกตไหมฮะ เวลาเราถาม ChatGPT มันจะไม่มีลิงก์ไม่มีอะไรประกอบ แต่ถ้าคุณถามโดยเฉพาะว่าถ้าคุณค้นคว้างานวิจัยค้นคว้าอะไรที่คุณอยากได้แหล่งข้อมูลออนไลน์เนี่ย คุณมาถามจาก Copilot คุณจะได้ใช้ ChatGPT เวอร์ชัน4 ที่มันฉลาดกว่า 3.5 และ สังเกตไหมครับเนี่ย ทุกคำตอบที่มันตอบคุณเนี่ย มันจะมีท้ายคำตอบ มันจะมีเลข1เลข2เลขอะไรต่างๆ เนี่ย เลขพวกนี้คือลิงก์นะครับ ลิงก์ที่มันเอามาอ้างอิงว่าข้อมูลมันได้มาจากไหนจากไหนเท่านั้นยังไม่พอนะฮะ นี่ มันก็จะบอกว่าสิ่งที่มันตอบมาเนี่ย คุณไปเรียนรู้หรือไปศึกษาต่อได้ในนี้เว็บนี้1 2 3 4 5นะครับ แล้วอย่างเนี้ยตัวเลขตรงเนี้ยหนึ่งที่เป็นตัวสีน้ำเงินอะไรต่างๆเนี่ย คุณคลิกเลยฮะ คลิกปุ๊บ มันจะไปซอสที่มันอ้างอิงนะแหล่งข้อมูลที่มันอ้างอิงแล้วเราค่อยมาดูอีกทีว่าเฮ้ยมาจากเว็บที่น่าเชื่อถือไหมนะ มาจาก เว็บไหนนะ เว็บของวิชาการเว็บของสถาบันอุดมศึกษาหรือเว็บอะไรนะอันนี้คือความว้าวของการถาม แบบที่ผมสาธิตใน ChatGPT เวอร์ชันฟรี แต่ให้คุณโยกมาใช้งาน Copilot เนาะ Copilot ประมาณนี้ครับ อ่ะอย่างที่บอกนะครับ หลักการก็คือจะเน้นไปที่ ChatGPT Copilot เนี่ยคือบอกแค่ทางมาใช้เฉยเพราะว่าเวลามีจำกัดเนาะ ก็อ่ะโอเค ตอนนี้คุณรู้ช่องทางมาทุกท่านนะครับ รู้ช่องทางมาใช้ Copilot แล้วนะครับ เข้ามาที่ bing.com นะครับ sign in อะไรให้เรียบร้อยด้วย Microsoft Account นะครับ แล้วก็ถามเสร็จแล้วมาคลิกที่ Copilot นะฮะเพื่อที่จะให้มันดูลิงก์ที่มาให้เราด้วยนะฮะเราจะได้สืบค้นง่ายๆเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราหาข้อมูลได้ไวขึ้น